สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้ก็จะพาท่านผู้ชมมา ดักกบนะครับ หมายก็จะเป็นเนี่ยฮะ เป็นบ่อร้างนะครับ บ่อร้างบ่อเก่านะครับ มันไม่มีปลาหรอกนะครับ เป็นบ่อน้ำทิ้งของฟาร์มจระเข้นะครับ ฟาร์มเลี้ยงจระเข้อยู่ข้างในนะฮะ สายนี้ผมก็เคยมาดักแล้วนะครับ แล้วก็เคยมาตกกบนะครับ ปีที่แล้วไม่รู้ว่าปีนี้มันจะมีตัวหรือเปล่านะครับ ก็จะพาท่านผู้ชมมา ดักกบโดยการใช้ สาธิต เรียกว่าแนะนำดีกว่านะครับ แนะนำ ท่านผู้ชมนะครับ ดักกบ โดยการใช้เนี่ยครับ ปลาหมอนะครับ นี่ปลาหมอ กับตุ้มสี่หลังนะครับ เดี๋ยวจะมาอธิบายวิธีการทำแล้วกันนะครับ ตุ้มก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้ครับ ที่ดักก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับ เป็นบ้องๆอย่างนี้นะครับ จะมีทางเข้าสองทางนะครับ ข้างในผมก็จะใส่โฟมไว้นะครับ โฟมสีขาวๆครับ แต่อันนี้มันเริ่มไม่ขาวแล้ว ผมใส่ไปแล้วนะครับ ใส่ไปสัก 4-5 อันแล้วแต่เรานะครับ หั่นเป็นชิ้นประมาณนี้นะครับ แล้วก็ปลาหมอนะครับ นี่ ปลาหมอ ตัวเล็กก็ใส่สัก2ตัว ตัวใหญ่ก็ใส่สัก ตัวหนึ่งก็ได้นะครับ นี่ครับใส่ไป อย่างนี้นะครับ โอ้ มือเดียวนะครับ <laughs> ใส่ไป โดยเราไม่ต้องใส่เหยื่อเลยนะครับ ใส่ปลาหมอครับ ไม่ได้ใส่เหยื่อล่อนะ ใส่เหยื่อให้แบบมีกลิ่นเลยนะครับ เป็นปลาหมอ ปลาหมอเป็นๆเลยนะครับ ใส่เพื่ออะไรนะครับ เวลาปลาหมอมันวิ่งเดี๋ยวไปอธิบายในน้ำอีกทีแล้วกันนะครับ ตอนดักอีกที โอเคจะใส่หลังไหนอีก จะเริ่มดักตรงนี้นะครับให้ดูนะครับ วิธีการดักนะครับ เราก็จะ ทำเลไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ นี่เราก็นี่ครับ จะวาง ไม่รู้กล้องเห็นหรือเปล่านะครับ วางที่ดักลงไปอย่างนี้นะครับ นี่ ส่วนปลาหมอนี่มันก็จะวิ่งวิ่งวิ่ง วิ่งในน้ำนะครับ วิ่งทำให้น้ำมันกระเพื่อมกระเพื่อมนะครับพอน้ำกระเพื่อมปุ๊บ ไอ้ กบเห็นนะครับ กบเห็นมันก็สนใจนะครับ ว่าเอ้ยอะไรวะส่วนโฟมนี่มันก็เป็นตัวล่อนะครับ กระดุกกระดิกนะครับ ให้กบมันสนใจนะครับ พอกบสนใจปุ๊บมันก็จะเข้ามาดูนะครับ เข้ามาดู พอมันเข้าไปข้างในนี้ก็เสร็จเราครับเรียบร้อยเลย นะครับ อันนี้เราก็ล็อก ไม่ให้มันดิ้นไปไหนมาไหนได้นะครับ โอเคก็ประมาณนี้นะครับ เอาละครับเพื่อนๆอันนี้เราก็ได้ดักกบไปเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าเรามา ดูกันนะครับว่ามันจะมีกบเข้าสักตัวไหม นะครับ ดูจากสภาพหมายแล้วมัน ค่อนข้างเงียบนะครับ เนี่ยดักแนวนี้ครับท้ายสระ หนึ่งหลังสองหลังสามหลังสี่หลังนะครับไม่ได้ไกลกันมากครับเพราะขอบฝั่งนู้นมันเดินไม่ได้นะครับ มันชันเกินไป นะครับ เดี๋ยวก็มาดูครับพรุ่งนี้ ว่า เหยื่อปลาหมอเราจะมีผลงานไหมไปครับตัดภาพไปที่พรุ่งนี้เลย สวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ นี้เราก็มา ยาม รอบดักกบเรานะครับ ตุ่มดักกบเรานะครับ จะ10 โมงแล้วครับเพิ่งออกมาครับฝนตกเลยไม่ได้มานะครับ ขับรถจากที่พักมาดักกบประมาณ20 โลครับโอ้โหโคตรไกลครับ จริงๆหมายอยู่ใกล้บ้านนะครับแต่ผมไปพักอีกที่หนึ่งนะฮะ เมื่อเช้าว่าจะออกมาแต่เช้าแหละฝนตก ไม่รู้เมื่อคืนก็ตกนะครับไม่รู้จะกบจะเข้าหรือเปล่า เดี๋ยวไปดูกันครับ นี่ครับ มาดูหลังแรกกันนะครับ คือเงียบเถอะเนาะ เหตุการณ์ปกติครับ ไม่มีสิ่งมีชีวิตยกเว้นปลา ไม่มีกบเลยครับ เหมือนเดิม จริงๆปกตินี่ผมเดินมานี่จะต้องมีกบโดดอะไรบ้างแล้วนะครับโดดลงน้ำบ้างแล้วนะครับอันนี้ไม่มีเลย เฮ้ยเอา ไป มาดูหลังต่อไปครับ อ้าวหลังนี้มีครับ มีกบน้อยตัวหนึ่ง เดี๋ยวสักครู่นะครับ นี่ กบน้อยครับปลาหาย ปลา น่าจะออกตอนที่กบเข้านะครับ กบวิ่งสวนเข้าก็ ปลาก็วิ่งสวนออกไปนะครับนี่ กบครับกบเล็กตัวหนึ่ง เก็บไว้ก่อน เฮ้ยเอาโดดไปแล้วไปแล้ว เฮ้ย เฮ้ยเอาโดดไปแล้วไปแล้ว โดดออกไปแล้วครับไม่เป็นไรครับยังไงก็จะปล่อยอยู่ดีครับ ตัวมันผอมมันเล็กเกินไปครับ ไปแล้วยังไม่ได้โชว์เลยยังไม่ได้ออกมาโชว์เลย ดูหลังต่อไปครับ นี่ เป็นไง เหมือนเดิมเหลือมีแต่ปลา อ่ะปลาหลุดไปแล้วเอ้าอะไรวะ ที่ดักไม่อยู่สักอันเลย ไป ชมหลังสุดท้ายเรานะครับ มีปลาดิ้นๆอยู่ น่าจะไม่มีกบเหมือนเดิม นะครับ ไม่มีกบครับ ตาย ไม่มีเลยมีกบน้อยตัวเดียวครับเข้า อาจจะต้องรออีกสักพักหนึ่งนะครับ แล้วเราลองมาดักใหม่ฮะ อาจจะยังไม่ถึงฤดูหรอกผมก็ไม่ใช่เซียนนะ ผมก็พอทำได้นะหรือ ท่านผู้ชมท่านไหนเป็นเซียนนะครับแนะนำผมได้นะครับ ว่าผมผิดพลาดตรงไหนหรือว่ามันไม่มีกบนะครับ แต่ก็มีแหละกบมันยังผอมเลยตัวเมื่อกี้ นะครับ ยังไงก็เดี๋ยวมีโอกาสเดี๋ยวกลับมาอีกรอให้มันวางไข่อะไรเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวกลับมาซ้ำอีก พอช่วงนั้นที่ผมมาปีที่แล้วนะครับโอ้กบนี่ เดินมานี่มันโดดลงน้ำตุ้มตามตุ้มตามนะครับ มารอบนี้ ไม่มีเลยครับ มีกบน้อยตัวเดียวเมื่อกี้นี้ โดดลงน้ำไปแล้ว หลุดออกไปแล้วครับ โอเค ยังไงก็ ฝากกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ผมด้วยนะครับ เดี๋ยวรอบหน้าผมมาจัดอีกแน่นอนครับผม สวัสดีครับ